ว้าวว้าวว้าวนู่น ไปนู่นแล้ว โอ้โห มีตัวเล็กด้วย อ้าวน้องต้นไผ่น้องต้นไผ่สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับนะเป็นไงลูกเป็นไงเนี่ย อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
แปดแปดเก้าวัน
แปดเก้าวันตัวผู้ตัวเมีย
มีตัวผู้มีตัวเมีย
ตัวผู้ตัวเมีย
ใช่
โหได้ช่วยป้อนนมไหมเนี่ยช่วยป้อนนมไหม
ไม่ต้องช่วยมันกินเอง
ฮะ
มันกินเองไม่ต้องช่วย
กินเองเลยโอ้โหเดี๋ยวเอาตรงต่ำนั่งลงนั่งลงคนนั่งดูเห็นด้วย
ใช่
โอ้หล่อไหมสวยไหม
สวย
สวยเลย
ใช่
พ่อไอจะมาร์กเลยนะ
ใช่ใช่ตัวนี้เหมือนไอ้หมา
ไหน
ตัวนี้เหมือน
ตัวผู้ตัวเมียลูกอ่ะ
ตัวผู้
ตัวผู้เลย
จะคนเหมือนแม่ตัวผู้อ่ะ
โอ
แต่ว่าตัว้เนี้ยหน้าเหมือนแม่แต่คนเหมือนพ่อ
หน้าเหมือนแม่แต่ขนมันพ่อ
ใช่
โอ้โหหล่อสวย นี่อาทิตย์หนึ่งหรือยังเนี่ย
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อาทิตย์หนึ่งแล้วโอ้ตัวเบลอเลย มีท้องเสียมีอะไรไหมกินนมเนี่ย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ปกติทุกอย่าง
โอ้ นี่ ดีจังเลย แล้วแม่เป็นไงบ้างแม่แข็งแรงดีไหมออกมา
แข็งแรงดีกินกล้วย
กินกล้วยกล้วยอะไร
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าสุกหรือดิบลูก
สุก
สุกโอ
ดิบไม่ได้เดี๋ยวท้องอืด
้ โอ้กินได้ไม่ให้ท้องอืด
ใช่
อืม อย่างสวยขนสวยเนาะ
ใช่ตัวนี้ขนเหมือนพ่อตัวนี้ขนเหมือนแม่
ดูยังไงดูยังไง
ก็ตัวนี้ขนมันจะหยิกๆเหมือนพ่อแต่ว่าแม่มันจะขนขนเรียบเหมือนตัวลูก
โอ้จริงๆมันพ่อ โอ้ โอ้ดีกินนมเก่ง
เนี่ยกินนมเองไม่ต้องป้อน
อ้าว แล้วกลางคืนนอนไหนเนี่ยแม่ลูกเนี่ย
คอกนู้น
โอ้แยกคอกไว้ให้งั้นนะ
ใช่
และขังขังไว้อาทิตย์เป็นสิบวันหรือยัง
ขังได้อาทิตย์กว่าๆแล้ว
อาทิตย์กว่าแล้วโอ้
ใช่
ขังไว้ข้างบนนี่แหละกับแม่กับลูกนี่นะ
ใช่
โอ้โห
ก็เช้าๆมันก็จะลงไปข้างล่างไปวิ่งเล่นแล้วมันก็วิ่งขึ้นมา
วิ่งขึ้นวิ่งลงได้
ใช่
โอ้โห ดีจังเลย ท้องแรกนะเนี่ย
ท้องแรกได้แฝดด้วย
ท้องแรกได้แฝดด้วยนะครับผมโอ้โหดูโครงสร้างแม่เลย แม่ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ตัวใหญ่
ตอนแรกๆมันเลี้ยงตัวเล็กนิดเดียวเนาะที่น้องต้นไผ่ยืนดูเนาะ
ตัวเล็กมากอ่ะ
ตัวเล็กมากแป๊บเดียวโตๆเลยอือหือดูคนกับแพะดิ นี่จากนี้พอรู้ไหมเขาเรียกแพะสายพันธุ์อะไร
บอแล้วสูง
บอลเลือดสูงอเมริกาแอฟริกา
ไม่รู้อันนี้ไม่
น่าจะเป็นแอฟริกา ไม่มี
แอฟริกาอเมริกานี่รู้ไม่ค่อย
ถ้าอเมริกาเราไม่มีทุนซื้อหรอกเราไม่มีตังค์อเมริกาแพงนะลูก
ใช่
อ่า โอ้โห สวย อย่างนี้ก็พอใจแล้วเนาะ
ตอนนี้พอใจแล้ว
พอใจแล้วโอ้โห
นี่ตัวผู้นะ
โอ้ไข่เบ้อเลย โอ้โห เอาลงลูกเอาลงให้ไปกินนมโอเค แจ๋วแล้วแจ๋วแล้ว
กินกันทั้งวันเลย
กินทั้งวันเลย และอาหารเริ่มกินได้ยัง
ก็ถิ่นแล้วก็อาหารอันนี้มาเริ่มกินได้แล้ว
อ๋อนี่เริ่มกินได้แล้วเริ่มกินอาหารอย่างนี้นะตัวเล็กกันนะ
ทำไมไปดูข้างหลังแล้วคะ
ใช่ใช่ใช่ ตรงนี้ได้แล้ว
อ๋อ ตัวเล็กแรกเกิดเริ่มกินอาหารได้ละ
ใช่เริ่มกินได้ก็ถิ่นมันก็แท้ๆเอาได้
อ๋อ ดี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 
กำลังฟาด
ตัวเล็กๆเดี๋ยวเริ่มกินฝึกกินอาหารได้แล้วนะครับนะ
กระถิ่นก็กินได้แล้ว
กระถินก็กินได้แล้ว
ใช่
อืม
แล้วเช้าที่เห็นยืนกินเกลืออยู่เม็ดเล็กๆอ่ะ
กินเกลือด้วยเหรอ
อืมกินเกลือด้วยเราเห็นยืนอยู่นะ
ตัวเล็กนะ
เออ
เออเกลือเม็ดนะ
เออเห็นเชฟ
บีบบีบให้ดูหน่อยดิเกลือเม็ดแบบไหนอืมพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นไม่รู้ว่าโอ้เกลือเม็ดที่ทำปลาร้า เนี่ยไอตัวเล็กกินได้แล้ว
กินได้แล้ว
โอ้โห ดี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 
เห็นไหมเคี้ยวมามามา
เออ โอเค แจ๋วเกลือเกลือเม็ดต้องมีตลอดเลยใช่ไหม
มีตลอด
มีตลอดเลย
น้ำด้วยน้ำด้วย
น้ำด้วยเกลือเม็ดด้วย ตัวเล็กเนี่ยบางทีก็เลือกอ่าเกลือแรกเขาก็เลียนะแล้วเกลือเม็ดเขาก็กินนะ
เรีย ใช่
อืม โอเคตามนั้นครับผม โอ้นี่ท้องครับผมนี่ดูดิ
รอลุ้นตัวต่อไป
รอลุ้นนะ
ตัวต่อไป
นี่เลยผสมธรรมดานะ
จะ
เตี้ยล่ำนะหากว้างโอ้ยยิงกับอเมริกา
ยิ่งก็ไม่กะ
<laughs> ยิงกับอเมริกาเลยอ้าว
เออ
รอดูว่าทับกับพอเจ้ามาร์กนะ จะจ่ายลูกสวยเหมือนทุกตัวไหมนะครับผม
จะกระดูกใหญ่
โอ้โห ดูพ่อพันธุ์เราหลักๆเลยนี่
เขาไว้ตรงนี้เขา
โอ้ย
ตี
นะ ยาวนี่เมตรกว่าไม่อยู่นะเมตรห้าสิบไม่อยู่นะความยาวจากหัวถึงท้ายเมตรห้าสิบถึงเมตรเจ็ดสิบละมั้งนี่ดูยาว
ถ้าเม็ด
ลำบึก
ถ้าเม็ดเดียวมันจะสั้นไป
นะเมตรกว่าเลยแหละ
ต้องต้องเม็ดกว่าแล้วล่ะ
เออเนี่ย
ไปที่ลูก
ดูเลือดผสม เลี้ยงยังไงให้เลือดผสมได้สวยขนาดนี้นะนะ
ดูเอาชมเบิ้งชมเบิ้ง
ไม่ยากไม่ยากครับ แค่กินให้อิ่มแค่นั้นแหละ จ่ายลูกสวยนะจ่ายลูกสวยลูกเขาไปไหนไม่รู้
ลูกอยู่นอก นู่นตัวนู้นยิ่งก่อน
จ่ายลูกสวย เขาจ่ายลูกสวย
เนี่ยตัวเนี้ย
ตัวยาวออกลูกง่ายมากคลอดลูกง่ายมากเนี่ย
ทุบ
โอ้โหตอนแรกนึกว่านึกว่าจะเคาะท้องไม่ออกทักที เพิ่งท้องดูแล้ว
นั่น ฮะ
เพิ่งจะท้องเพิ่งจะทับเต็มที่
ไม่รู้เลยงงเหมือนกันว่าท้องอะไร
เออ อ้วนอ้วน
ท้องอ้วนหรือท้องอะไร
เอาอ้วน ไม่งั้นเอาไปประกวดแล้วเนี่ย
เออเมน
ประกวดสายบอเลือด
ผสม
เออเลือดผสมเลือดสูงนี่น่าจะพอไปได้นะรูปร่างนะคิดว่านะความคิดส่วนตัวนะครับผมนะ อ่ะแต่พี่น้องเกษตรกรเราที่ชมทางบ้านคอมเมนต์บอกกล่าวด้วยนะอย่างนี้เข้าสนามได้ไหมนะ พอได้ไหมอย่างนี้นะครับ
แน่แน่แน่มา
อยากจะไปลองเดินสนามมาเขาว่าโอ้แต่ไม่เคยไปอ่ะดูดู
อันนี้บอสมี่
ตัวนี้บอชัมมี่นะครับผมนะบอชัมมี่ ท้องแรกท้องสาวรูปร่างใหญ่มาก เรายังไม่ได้ลูกบอชัมมี่สักตัวเลยนะครับผมนะรอลุ้นอยู่ รอลุ้นกันอยู่สองตัวท้องหมดแล้วล่ะครับท้องหมดแล้วล่ะแต่รอลุ้นกันอยู่ ว่าบอชัมมี่จ่ายลูกสวยไหมอ่ะ ไม่มีอะไรมากมายครับก็ให้กินอย่างนี้นะครับพี่น้องนะให้กินอย่างนี้แหละมีกระติกระถินให้กินตลอดยี่สิบสี่นะ แล้วก็การดูแลรักษาสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยมีน้อยมากเลี้ยงแบบยืนโรงเรือนนะเหมาะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ สนใจอยากจะเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับผมนะแบบยืนโรงเรือน เพื่อจำหน่ายสายพันธุ์ให้พี่น้องเกษตรกรเราเอาไปทำสายพันธุ์ต่อนะเป็นกลาแห่งขาดไม่ได้นะครับผม ถือว่าเลี้ยงง่ายครับเป็นอีกอาชีพที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปชมอีก คอกหนึ่งหลังบ้านนะครับผมนะเป็นสายพันธุ์เลือดผสมทั่วไปนะครับดูพ่อพันธุ์เราไข่เคยก็ไม่ได้สวยไม่ได้อะไรมากมายนะ ไม่ได้สวยไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้คัดสรรเรื่องความสวยของไข่นะครับแต่จ่ายลูกสวยครับจ่ายลูกสวย คอก็ไม่ได้เต็มนะครับเต็มอยู่ข้างหนึ่งข้างหนึ่งไม่เต็ม นะประมาณนี้นะครับผมรูปร่างพ่อพันธุ์เรา แล้วเราก็ จะเอาไปทับแม่เลือดผสมหลังบ้านดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ชุดหลังบ้านท้องหมดแล้วนะครับท้องหมดแล้วต้องรอให้รุ่นลูกออกก่อนส่วนไปดูลูกเขา ดูลูกรุ่นนี้ที่เกิดมานะครับ จ่ายลูกสวยเลย บึบบึบเลยนี่ลูกกระมาร์กตัวผู้นะครับผมนะ พ่อพันธุ์ได้เลยนะ ไปทำพ่อพันธุ์ได้เลยนะครับผมเนี่ยสำหรับพี่น้องเกษตรกรเรา อีกสองเดือนกว่าๆก็หย่านมนะครับสอง หย่านมสามเดือน จัดไปเป็นพ่อพันธุ์ได้โอ้โหบึบนะบึกนะ เนี่ย เบาๆนะครับผมนะจัดเป็นเลือดสูงๆทำสายพันธุ์แบบสวยๆหล่อๆนะได้เลยนะครับ ดูแม่ ดูแม่ดูแม่ เห็นกันประจำแม่โอ้โหบุบบับ
มองลูกเพื่อนเหรอ
อืม
มองลูกเพื่อน
ลูกดื้อจัด
ตัวนี้ตัวผู้นะ
โอ้โหดูหลังเป็นร่องเลยนะ
นู่นนู่นนู่น
แค่อาทิตย์หนึ่งครับผม
ใหญ่แน่
ดูหลังเป็นร่องเลยนะ
ตอนแรกห่างกันเยอะนะมาสูสีแล้ว
อ่า โครงสร้างสายพันธุ์จ่ายมาเต็มๆเลยอ่ะ
เหมือนพ่อมากเลย เหมือนพ่อมาก
อืม จ่ายมาเต็มๆเลยโครงสร้างสายพันธุ์เนี่ย พันธุกรรมไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ นู่นพี่เขานอนอยู่ใต้ตะแคร่นะ พันธุกรรมไม่เปลี่ยนเลยพันธุกรรม แน่นอนจริงๆเลย
อืม รอถ่ายเยอะๆถ่ายเยอะๆรอวันเนี้ย
โอ้โหเนี่ย นี่ แล้วแพะตัวเล็กๆอย่างนี้นะ อ่าช่วงที่กินนมแม่อยู่แล้วก็เริ่มกินอาหารกินใบกระถินใบอะไรจะมีอ่าท้องเสียนิดหน่อยพี่น้องเกษตรกรมือใหม่อย่าไปตกใจนะครับผมนะก็จะเป็นช่วงปรับอาหารปรับสมดุลเขานะครับ อย่าไปตกใจขี้เหนียวๆดำๆเหลืองๆครับไม่ต้องไปตกใจนะครับผมถือว่าเป็นปกตินะครับ